สวัสดีครับ ร้าน kit fiber วันนี้เป็น Toyota Altis ครับ สีขาวมุก ลูกค้า search เจอร้านเราก็เข้ามาทำสาเหตุก็คือจะเอารถไปทำประกันชั้นหนึ่งแล้ว มันไม่เข้าเงื่อนไขครับ บริษัทแจ้งว่ามีรอยถลอกของสีเสียหายอะไรประมาณนี้ครับ ต้องซ่อมเกิน 3 จุด ก็ลูกค้าก็สะดวกมาร้านเราก็นำรถ มาถอดชุดแต่ง เคสนี้ทำหลายวันครับ แต่เวลารวมอยู่ที่ 13 ชั่วโมง ลูกค้าไม่เร่ง เพราะว่านัดรับวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ ก็ไม่ได้เร่งอะไรครับทำหลายๆวัน ก็ค่อยๆทำควบคู่กับงานหน้าบ้านไปด้วยครับ ที่โพสต์ลงโพสต์ลงเลย อันนี้ก็10 จ็อบ 12 ชั่วโมงครับ ชุดแรกที่กันชนหลังสเกิร์ต นี่สเกิร์ตข้างครับ อันนี้ครับ 13 ชั่วโมงเต็มๆเลยครับ ไม่ได้พักเลย นี่ก็เช็คงานครับรอลูกค้านำรถเข้ามาติดตั้ง นี่ก็เป็นการเก็บรายละเอียดเปลี่ยนจากสีดำด้านกลายมาเป็นสีดำเงา ถูกใจลูกค้าครับเคสนี้ครับ สวยแล้วครับนี่ลูกค้ารถมาแล้ว นี่รอยถลอกรอยทะลุครับหายไปแล้ว สวัสดีครับ